สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ดาวพาเพื่อนๆมาดูต้นมะค่าโมงนะคะ ต้นเล็กของดาว อันนี้คือมันเกิดขึ้นธรรมชาตินะคะ บ้านหลานค่ะมีต้นมะค่าโมงต้นใหญ่แล้วก็มีเมล็ดที่ร่วงหล่นลงมา เม็ดมะค่าโมงจะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ เป็นฝักใหญ่ๆเท่าฝ่ามือของเราเลย พอดีเขาตัดต้นมันนะคะ แล้วก็มีเมล็ดมันที่ร่วงใต้พื้น แล้วดาวก็ไปเก็บเมล็ดมันมานะคะ จริงๆแล้วเมล็ดของมันนี่จะเพาะยากมาก เนื่องจากว่าเมล็ดของมะค่าโมงเนี่ยแข็งมีเปลือกที่แข็งมากๆ เวลาเราจะนำมาเพาะนะคะ เราก็ต้องกระเทาะมันเอาเปลือกแข็งข้างนอกออกก่อน แล้วก็ไปนำไปแช่น้ำข้ามคืนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาเพาะได้ แต่อันนี้ของดาวที่ดาวเอามาปลูกนะคะ นี่ ดาวปลูกเอาไว้ ดาวไปแซะเอานะคะ ที่มันอยู่ใต้ต้นที่มันถูกน้ำฝนช่วงนี้เป็นฤดูฝน เขาก็เลยมีต้นเล็กๆงอกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ใต้ต้นนะคะ มะค่าโมงเป็นไม้ที่นิยมปลูกนะคะ เพราะว่าเป็นไม้เศรษฐกิจของไทยเลยทีเดียว เป็นไม้ที่ให้เนื้อไม้ที่แข็งแรงทนทานนะคะ เอาไปทำเสาบ้านไปทำฝานะคะ เป็นไม้เนื้อข้างในจะสวยงาม แต่ว่าอายุของเขากว่าจะใช้ได้ก็ 20-30 ปีเลยค่ะ ถึงจะตัดได้นะคะ อันนี้ดาวก็เก็บเมล็ดมาหลายเมล็ดเลยนะคะร่วงตามพื้นดาวเสียดาย เก็บมาเพาะเผื่อใครอยากได้นะคะ เอานำไปปลูก ให้ลูกให้หลานได้ใช้นู่นแหละค่ะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะโตนะคะ เป็นไม้ที่มีเนื้อลำใหญ่ๆต้นใหญ่ๆก็กินเวลาเยอะทีเดียว นี่ดาวมาปลูกหลายต้นเลย คือดาวเห็นแล้วมันน่ารักมากเลยค่ะ ดูค่ะลำต้นของเขา นี่คือในส่วนของเมล็ดนะคะ นี่เมล็ดรากเขาชัยลงไปยาวๆเลยค่ะ อันนี้ก็มีทั้งต้นพึ่งงอกก็มี นี่ก็ต้นนี้ก็เริ่มมีใบแตกสวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพาะมาก่อนเพื่อนละนะคะ ลำต้นเขาก็จะยืดแบบนี้ แล้วเป็นส่วนสีขาวๆนะคะ นี่อันนี้ก็ด้วยนะคะ ดาวเพาะไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นำเมล็ดเข้ามาแล้วก็ดาวก็มาแช่น้ำให้เขาชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็เปลือกที่แข็งๆก็ค่อยๆกระเทาะออก กลายเป็นเนื้อสีนี่ค่ะ สีเขียวๆอ่อนๆ หน้าตาน่ารักมากนะคะ นี่คือเก็บจากธรรมชาติเลยค่ะเอามาเพาะนะคะ เลี้ยงเอาไว้ให้โตสักหน่อยแล้วก็นำไปปลูกได้นะคะ เขาก็ชอบดินออกดินทรายปนร่วนนะคะ เลี้ยงให้ร่มเงา แล้วอีกอย่างฝักของเขาก็สวยงามนะคะ สามารถนำไปเผาถ่านก็ได้ด้วยนะคะ ฝักของเขาเวลามันแห้งร่วงหล่นลงมา แล้วก็ ยังเป็นสมุนไพรอีกด้วยนะคะมะค่าโมง นี่ค่ะเพื่อนๆนี่คือฝักของมะค่าโมงนะคะ ใหญ่เท่ามือของดาวเลยนะคะ อันนี้มันแห้งแล้วค่ะ ตอนที่เราเก็บมานี่เป็นฝักเขียวๆแก่ๆแล้วนะคะ ฝักใหญ่มาก สวยงาม นี่ทิ้งเอาไว้มันแห้งนะคะ เม็ดข้างในยังไม่แตกออกมานะคะ จริงๆแล้วถ้าเขาแก่จัดเขาก็จะดีด ตกลงมาแล้วก็อ้านะคะเนี่ยฝักตรงนี้มันก็จะแตกนะคะอันนี้มันแข็งมาก กระเทาะยากมากเลย แตกออกมาก็เป็นเหมือนเม็ดถั่วดำๆใหญ่ๆเลยค่ะ เม็ดของมันสมัยก่อนก็ เราชอบเอาเม็ดมันไปถูกับปูนซีเมนต์ให้มันเกิดความร้อนแล้วก็เอาไปจี้กับเพื่อนนะคะ เล่น นะคะตอนเด็กๆ หรือเอามาเล่นหมากเก็บนะคะ เม็ดมันสวยค่ะ นะคะ นี่ฝักของเขานะคะ นี่ ใหญ่มาก ฝักนะคะ เวลาร่วงลงมาก็จะแตกนะคะ เนี่ย จะผ่าออกแล้วก็เอา เนื้อฝักของเขาเนี่ยค่ะ ไปเผาถ่านก็ได้นะคะ แห้งๆ ดูค่ะ ใหญ่มากเลย อันนี้ดาวเก็บเอาไว้นะคะ สวยค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝักบางคนอาจจะไม่เคยเห็น นี่มันใหญ่มากเลยนะคะ แข็งด้วย มีความแข็งมากๆ เท่าฝ่ามือเลยนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูต้นกันค่ะ ต้นใหญ่ นี่ค่ะ นี่คือลำต้นของ มะค่าโมงนะคะ ลำต้นใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็น่าจะปลูกมาได้หลายปีแล้วนะคะ เป็น10 กว่าปีได้ แต่นี่เนื่องจากว่าเขาตัดข้างบนทิ้งลงไปนะคะ ก็ ใบก็แตกยอดใหม่ นี่โดนตัดข้างบนนะคะ ผิวของเขาก็จะสีขาวๆนวลๆนะคะ นี่ลำต้นอ้วนมากค่ะ นี่ตรงโคนลักษณะของต้นมะค่าโมง นี่เลยค่ะ พอได้ฝนเมล็ดที่ร่วงมานะคะ ก็จะ เปื่อยนะคะ เปลือกเปื่อยแล้วก็แทงรากนะคะ กลายเป็นต้นเล็กๆขึ้นมา นี่ดาวก็แซะเอาแบบนี้นะคะ ก็ไป ปลูกใน ถุงดำนะคะ เพื่อเราจะได้เพาะต้นกล้าต่อไปให้เติบโตนะคะ อันนี้ธรรมชาติปลูกให้เลยนะคะ
ค่ะก็ฝากต้นไม้ทรงคุณค่าอีกต้นนะคะ กับเพื่อนๆมะค่าโมงนะคะ ช่วยกันปลูกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ